ใครตามหาอยู่ MG6 1.8X Sunroof Minorchange ตัวสุดท้าย MG6 เจนนี้ สวยสุดๆ สมรรถนะคุณภาพมาเต็ม คันนี้ปี 2016 ไมล์แสนโลครับ ราคาเงินสดเพียง 259,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนครับ ขึ้นกับเครดิตของลูกค้า ใครพร้อมมาด่วนๆเลยนะครับ ทั้งจัดไฟแนนซ์และซื้อสด ซื้อสดก็ถูกครับ จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเบาๆ สบายๆ จัดได้เต็มเลยนะครับผม คันนี้ได้สีดำนะครับ ตัว 5 ประตูสวยๆเลยนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านต้นๆนะเพื่อนๆ วันนี้ลดมาสุดๆเลยกับ 259,000 บาท ใครสนใจครับ ออปชั่นล้นๆ สมรรถนะเครื่องสุดยอดเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ยังเป็นเครื่องที่ MG ยังคงใช้ถึงปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นดูแลง่ายๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าความแรงเนี่ยไม่น้อยกว่าตัวอื่นเลยนะครับ กับแบรนด์อื่นนะครับ คันนี้สวยๆ ใสๆ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ห้องเครื่องใสกริบนะฮะเพื่อนๆนะ เอาไปใช้กันยาวๆเลยถือว่าคุ้มค่าได้รถสมรรถนะหลักล้านนะครับ มาซื้อในราคา 259,000 บาท ใครอยู่ใกล้รามอินทรามาดูรถได้นะครับ ส่วนต่างจังหวัดรีบจองมาด่วนครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาท นัดหมายรับรถพร้อมขับขี่กลับบ้านได้เลยนะครับ ที่นี่ขายรถเร็วมากครับ อย่ารอช้ากับคันนี้1 rare item สภาพนางฟ้าสุดๆ 0885845375 ครับ